แค่นั้นเพราะคนที่ติดตัวถูกไหมครับ แต่ถ้ามาคุณผ่านเงื่อนไข S1 ไปแล้วคุณรับ ROI matching 20% ทุกสายงานครับ แบบ Infinity ใต้สายงานคุณเลย จนกว่านะครับเนี่ย ว่ายอดประมาณการนะตรงนี้ ยอด 50,000 นะครับ 50,000 คิดที่ 1% ก็คือ 500 นะครับ 500 เราได้ 20% ของ 500 คือเท่าไหร่ครับ 100 เหรียญซึ่งรายได้ข้อนี้จ่ายเป็นรายวันนะครับไม่ใช่รายเดือน และไม่ใช่รายอาทิตย์นะครับเป็นรายวันนะครับเป็นรายวัน คิดง่ายๆวันหนึ่งได้100เหรียญก็ตกเท่าไหร่นะคิดสัก ตัวเลขกลมๆตัวนี้33 34แล้วกันอ่ะก็ 3,400 บาทต่อวัน นะครับเดือนหนึ่งก็ตกประมาณเท่าไหร่ดูนี่ฮะ นี่ครับเดือนหนึ่งก็ประมาณ100,000ทำเดือนหนึ่งนอนเล่นอยู่บ้าน100,000ได้100,000แล้วถ้าเกิดเป็นพนักงานประจำไม่ได้ด้อยค่าเลยนะถ้าเกิดเราต้องไปทำงานออฟฟิศหรืออะไรเนี่ยคุณคิดว่าตำแหน่งที่เขาจะ ได้เงินเดือนแสนอย่างเงี้ยคุณคิดว่าตำแหน่งอะไรพิมพ์เข้ามาในห้องแชทนะครับ ว่าตำแหน่งอะไรครับผมก็คาดว่ามันน่าจะพอสมควรอยู่นะ วันนี้มันค่าแรงขั้นต่ำเท่าไหร่เนี่ยพรุ่งนี้เลือกตั้งด้วยโอเค ต่อไปไปดูตำแหน่งที่2ครับ
คำเตือนคลิปวีดีโอนี้เป็นสื่อการเรียนรู้การลงทุนมีความเสี่ยงสูง ควรศึกษาและหาความรู้และไม่แนะนำการลงทุนใดๆ ควรพิจารณาไตร่ตรองด้วยตัวท่านเอง